Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีค่ะ เก้าสิบห้า A M ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้สาวน้อยปลูกผักมาถึงบทที่ สี่สิบเอ็ด แล้วค่ะ บทที่ สี่สิบเอ็ด จับทั้งสองคน แน่นอนว่าเนื่องจากพวกเขาไม่ได้รับมันดังนั้นจึงคิดที่จะทำลายมันแทน เฉิงเซียวเซียวมองพวกเขาวิ่งไปที่ทุ่งหญ้า ทั้งทางด้านทางซ้ายและทางขวา พวกเขาต้องการที่จะทำลายสัตว์ปีกของเธอทั้งหมด ดวงตาของชายทั้งสองคนเป็นประกายอย่างรุนแรง วัตถุประสงค์ของเขาชัดเจน ในระหว่างที่ทั้งสองคนอยู่กลางอากาศ อยู่ดีๆ ร่างกายของเขาก็ถูกพัวพันกับอะไรสักอย่าง พวกเขาไม่ทันที่จะตอบสนอง ก่อนที่จะถูกโยนออกมาจากทุ่งหญ้าอย่างแรง ตุ๊บๆ ทั้งสองร่างหล่นลงกับพื้นอย่างหนัก พวกเขาทั้งสองคนตกใจและโกรธเป็นอย่างมาก ร่างกายที่แข็งแกร่งของพวกเขาทั้งสองคนจับจ้องไปที่สุนัขสองตัวของครอบครัวเฉิง พวกเขาไม่รู้ว่าพวกมันปรากฏตัวขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ ดวงตาของพวกมันจ้องมองอย่างดุ ราวกับว่าหากพวกเขาเคลื่อนไหว มันพร้อมที่จะกัดคอของพวกเขาทันที สิ่งที่ทำให้พวกเขาประหลาดใจมากยิ่งขึ้นคือ สุนัขทั้งสองตัวไม่เห่าเลย พวกมันไม่เหมือนกับสุนัขธรรมดาที่ถูกเลี้ยงไว้เฝ้าของ เกิดอะไรขึ้น ก่อนที่พวกเขาจะทันเข้าใจ เขาก็พบว่าร่างกายของพวกเขาถูกมัดด้วยบางสิ่งอย่างหนาแน่น เมื่อมองลงไปที่หน้าอกของตัวเอง เขาพบกับเถาวัลย์สีเขียว จนพวกเขาไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ นี่มันคืออะไร ผู้อาวุโสหลินและผู้อาวุโสไปมองเห็นความหวาดกลัวในสายตาของกันและกัน พวกเขารู้สึกว่ากำลังตกอยู่ในกับดักของครอบครัวเฉิง เมื่อนึกถึงคนของครอบครัวเฉิง สายตาของผู้อาวุโสหลินยังคงใช้แววตาอาฆาตแค้น แต่ดวงตาของผู้อาวุโสไปนั้น คาดไม่ถึง เขารู้สึกได้ทันทีว่าตนเองนั้นตกอยู่ในกับดักของครอบครัวเฉิงแล้ว พวกเขาไม่สามารถสู้กับเถาวัลย์นี้ได้ และยังมีสุนัขสองตัวที่รอคอยพวกเขาอยู่ คนของครอบครัวเฉิงไม่มีใครปรากฏตัวออกมา และด้วยระดับการบ่มเพาะของทั้งสองคน พวกเขาไม่สามารถที่ขยับตัวได้ คุณหนูควรจัดการกับพวกเขาอย่างไร หยูเฮงถามเฉิงเซี่ยวเซี่ยว จ้องมองชายทั้งสองคน เธอยิ้มอย่างเย็นชาและสั่งว่า หยูเฮง ส่งพวกเขาไปที่ป่าไผ่แล้วขังพวกเขาเอาไว้ เข้าใจแล้วคุณหนู เพียงแค่หยูเฮงส่งความคิด ชายทั้งสองคนที่ถูกมัดก็หายไป ในสวนด้านในสุดของป่าไผ่ หยูเฮงได้ทำกรงเล็กๆด้วยหวายและขังทั้งสองคนเอาไว้ เฉิงเซียวเซียวจ้องมองทั้งสองคนที่ถูกขังเอาไว้ ออกคำสั่งต่อไป หยูเฮงใส่งูตัวน้อยไว้บนกรงด้วย พวกเขาต้องการที่จะหลบหนี ปล่อยให้งูกัดได้ทันที ให้พวกมันสามารถกัดได้ตามต้องการ ฮิฮิฮิ เป็นความคิดที่ดีค่ะคุณหนู หยูเฮงปล่อยงูหลายสิบตัวออกมาจากมิติ ให้พันรวมกับหวายที่ทำเป็นกรง มันยากที่จะแยกแยะพวกมันออก ด้วยแสงจันทร์สลัวสลัว ผู้อาวุโสหลินและ ผู้อาวุโสไปรู้สึกแย่ในเวลานี้ เห็นได้ชัดว่าก่อนหน้านี้พวกเขาอยู่ที่ทุ่งหญ้าของครอบครัวเฉิง แต่ใครจะรู้ว่าภายในพริบตาพวกเขากลับถูกเปลี่ยนสถานที่และถูกกักบริเวณอย่างสมบูรณ์ สิ่งที่น่ารังเกียจที่สุดก็คือ พวกเขาไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น แน่นอนว่าในความคิดของพวกเขาทุกอย่างเป็นฝีมือของครอบครัวเฉิง เฉิงเซียวเซียวทิ้งพวกเขาไว้ในป่าไผ่ให้ฝูงงูคอยเฝ้าดู เธอกลับเข้าไปในบ้านเพื่อนอนหลับอย่างสบาย ในขณะที่เธอกำลังเดินเข้าไปในประตูบ้านก็เห็นร่างที่คุ้นเคยยืนอยู่ที่นั่น เฉิงเซียวเซียวเห็นคนที่ยืนอยู่ข้างหน้าเธออย่างชัดเจนและเรียกเบาๆว่า ท่านพ่อ เซียวเซียว เจ้าจัดการพวกเขาได้หรือไม่ เฉิงไปหยวนรู้ว่าลูกสาวของเขามีพลังมิติ และยังได้รับความช่วยเหลือจากนางฟ้า แต่เขายังคงกังวล เมื่อเห็นเธอปลอดภัย น้ำเสียงของเขา จึงรู้สึกมั่นใจมากยิ่งขึ้น เฉิงเซียวเซียวยิ้มให้พ่อของเธอ และพยักหน้าจากนั้นพูดว่า ท่านพ่อไม่ต้องออกแรงทำสิ่งใดเลย ก็สามารถจัดการกับพวกเขาได้ ดีแล้วกลับไปนอนเถอะ พ่อและลูกสาวไม่ได้พูดอะไรกัน พวกเขาแยกกันไปนอนคนละห้องเพื่อนอนหลับ ในวันถัดมาหลังอาหารเช้า เฉิงไปหยวนได้ส่งลูกเล็กของเขาออกไปฝึกฝนศิลปะ การต่อสู้และถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมา เฉิงเซียวเซียวไม่ได้ปิดบังพ่อของเธอ รวมทั้งยังบอกพ่อของเธอว่าคนเหล่านั้นถูกขังไว้ในป่าไผ่ เซียวเซียวเจ้าจะทำอย่างไรกับพวกเขา เฉิงไปหยวนต้องการรู้ว่าลูกสาวของเขานั้นคิดอย่างไร ท่านพ่อคิดว่ายังไง เพื่อแก้ไขปัญหานี้ เฉิงเซียวเซียวต้องการรู้ว่าพ่อของเธอวางแผนที่จะทำอะไร เฉิงไปหยวนเหลือบมองไปที่เธอและพูดว่า เราไม่สามารถฆ่าพวกเขาได้ หากเราฆ่าพวกเขา คนที่อยู่เบื้องหลังของพวกเขาจะต้องมาเยี่ยมเยียนเราอย่างแน่นอน ข้าเข้าใจแล้ว เพียงอย่าปล่อยให้พวกเขาตาย เฉิงเซียวเซียวไม่มีความตั้งใจที่จะฆ่าพวกเขา พวกเขาไม่ได้มีความตั้งใจที่จะฆ่าพวกเธอ เมื่อคืนพวกเขาเพียงตั้งใจที่จะฆ่าสัตว์วิญญาณเหล่านั้น แม้ความตายจะถูกยกเว้นแต่ก็ไม่สามารถทำให้พวกเขารู้สึกดีขึ้น ท่านพ่อ อย่างไรก็ตาม ข้ามีเรื่องจะคุยกับท่าน เฉิงเซียวเซียวนึกถึงบางสิ่งได้เกี่ยวกับป่าไผ่ โอ้ มีอะไรอย่างนั้นหรือ ข้าคิดว่าพี่น้องของข้าชอบฝึกฝนในป่าไผ่แทนที่จะอยู่ในห้อง ดังนั้นข้าจึงคิดที่จะเปลี่ยนแปลงป่าไผ่ ข้าได้ยินหยูเฮงบอกว่าตราบใดที่ทำเส้นทางน้ำจากบ่อไปยังป่าไผ่ ป่าไผ่จะได้รับพลังวิญญาณด้วยเช่นกัน ดังนั้นต่อไปป่าไผ่จะเป็นสถานที่บ่มเพาะที่น่าทึ่งมาก เซียวเซียวเป็นเรื่องจริงอย่างนั้นหรือ เฉิงไปหยวนรู้สึกประหลาดใจและยินดี เขารู้ว่ามันมีความหมายอะไร เขารู้ว่าสถานที่ที่เต็มไปด้วยพลังจิตวิญญาณนั้นมันดีแค่ไหน เขาเคยได้ยินถึงสถานที่แบบนี้เพียงสองแห่งเท่านั้น ท่านพ่อข้าไม่ได้โกหกมันเป็นเรื่องจริง เฉิงเซียวเซียวจริงจัง ดี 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 เฉิงไปหยวนตื่นเต้นมากเขาถูกำปั้นกับฝ่ามือของตัวเอง แล้วพูดอย่างทะเยอทะยานว่า ถ้าวิธีนี้ใช้ได้ผล สถานที่นี้ของเราจะกลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ฮ่าฮ่าฮ่า ท่านพ่ออย่าเพิ่งมีความสุข ป่าไผ่ของเรานั้นใหญ่มาก ท่านคิดว่ามันเป็นเรื่องง่ายอย่างนั้นหรือ เฉิงเซียวเซียวอดไม่ได้ที่จะขัดพ่อของเธอ มันเป็นเรื่องง่ายอย่างแน่นอน ช่วงนี้ชาวบ้านไม่ได้ทำงาน เราควรชวนพวกเขาบางคนมาช่วย จากนั้นแบ่งปันอาหารหรือเงินให้พวกเขา คงมีหลายคนที่ยินดีจะช่วย คงเป็นเรื่องดีหากชาวบ้านช่วยเหลือ พ่อจะไปจัดการคนทันที เฉิงไปหยวนพูดเสร็จเขาก็จากไปทันทีอย่างมีความสุข เมื่อพ่อของเธอเดินออกไป เฉิงเซียวเซียวเดินเข้าไปในครัวและเห็นแม่ของเธอกำลังต้มน้ำ เธอเดินไปข้างหน้าและพูดว่า ท่านแม่ให้ข้าช่วยเถอะ เซียวเซียว ทำไมเจ้าไม่ฝึกฝนการต่อสู้ การทำงานบ้านนั้นไม่ใช่เรื่องหนัก นางเฉิงต้มน้ำอยู่หันมาตอบลูกสาวอย่างอ่อนโยน เฉิงเซียวเซียวพาแม่ของเขามานั่งลงที่เก้าอี้ จากนั้นเธอยิ้มและพูดว่า ท่านแม่ ท่านสามารถบอกข้าว่าควรทำอะไรในอนาคต ท่านจะได้ไม่ต้องเหนื่อยอีก เซียวเซียว ชีวิตนี้มีแต่คนขี้เกียจเท่านั้นที่จะเหนื่อยล้า นางเฉิงเหลียวมองลูกสาวของเธอ เธอถอนหายใจอีกครั้ง เซียวเซียว ร่างกายของพ่อเจ้าได้รับการฟื้นฟู ทำให้มีสุขภาพดีขึ้น ตอนนี้ควรคิดเรื่องการแต่งงานของเจ้า ควรหาครอบครัวที่ดีสำหรับเจ้า ท่านแม่ ท่านยังคิดถึงเรื่องเกี่ยวกับมันอีกหรือ เฉิงเซียวเซียวขมวดคิ้วเบาๆและพูดอย่างช่วยไม่ได้ ท่านแม่ ข้าเคยพูดก่อนหน้านี้แล้ว ท่านไม่ต้องเป็นกังวลเกี่ยวกับลูกสาวคนนี้ ข้าจะจัดการเอง ไร้สาระ เจ้าจะจัดการเองได้อย่างไร คำพูดของพ่อแม่มักเป็นสิ่งที่ถูกต้อง บทที่ สี่สิบสอง ใครบังคับ ปวดหัว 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 เมื่อต้องเผชิญหน้ากับนางเฉิงที่แสดงท่าทีจริงจัง เฉิงเซียวเซียวต้องการที่จะหันหลังกลับและวิ่งหนีไปทันที เธอรู้สึกปวดหัวมาก ท่านแม่ไม่ต้องกังวล รอจนกว่าท่านพ่อจะพร้อมแล้วค่อยคุยกันเรื่องนี้เถอะ ดี เมื่อพ่อเจ้ากลับมาข้าจะคุยกับเขาทันที ใบหน้าของนางเฉิงแสดงออกดีขึ้น เธอคิดว่าลูกสาวยอมทำตามคำแนะนำของเธอ เธอไม่รู้ว่าลูกสาวของเธอนั้นขี้เกียจที่จะพูดเรื่องไร้สาระ เฉิงเซียวเซียวไม่ต้องการสานต่อหัวข้อเดิมอีกต่อไป เธอมองไปที่หม้อน้ำและถามว่า ท่านแม่มีชายอยู่ที่บ้านหรือเปล่า ท่านพ่อไปที่หมู่บ้านเพื่อขอให้ชาวบ้านมาช่วยเราทำงาน เราควรที่จะเตรียมชาให้พวกเขาดื่ม เออ ไปขอความช่วยเหลือจากผู้คนในหมู่บ้านอย่างนั้นหรือ แม่ได้ยินเจ้าและพ่อพูดคุยกันเกี่ยวกับป่าไผ่ สุดท้ายแล้วเรื่องราวเป็นอย่างไร แม่ของเธอไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นดังนั้น เฉิงเซียวเซียวจึงบอกแม่ของเธออีกครั้งว่าเธอต้องการเปลี่ยนแปลงป่าไผ่ หัวใจของนางเฉิงเต็มไปด้วยพลัง เธอพยักหน้าและพูดว่า ดี ถ้าอย่างนั้นเราควรที่จะทำชาไว้ จากนั้นเราควรฆ่าไก่และเป็ดเพื่อรับรองพวกเขา ตามที่ท่านแม่พูดเลย เฉิงเซียวเซียวยิ้มและพูดต่อ ท่านแม่ ข้าจะไปเอาชามาให้ ตกลง นางเฉิงมองรูปร่างที่มีเสน่ห์ของลูกสาวของเธอ อ่อนโยนและพูดกับตัวเองว่า ถ้าข้ายังอยู่ในตระกูล ข้าคงจะสามารถหาครอบครัวที่ดีให้กับเซี่ยวเซี่ยว แต่ก่อนนี้มันไม่ง่ายเลยที่จะพบคนที่เซี่ยวเซี่ยวพอใจ หากพ่อข้ากลับมา ข้าอาจจะปรึกษาเขาได้ แล้วบอกสิ่งที่คนในครอบครัวของเขาทำกับพวกเรา เมื่อถึงจุดนี้ นางเฉิงอดถอนหายใจไม่ได้ เอาละเมื่อมาถึงตอนนี้แล้วข้าเกรงว่าในไม่ช้า พวกเขาจะเสียใจในสิ่งที่พวกเขาทำกับครอบครัวของเรา ท่านแม่ ท่านแม่ เราเหลือชาไม่มากนัก ด้านนอกห้องครัว เสียงลูกสาวดังขึ้น นางเฉิงจึงตกใจและลุกขึ้นทันที ทั้งสองคนพบกันด้านนอกของห้องครัว เฉิงเซียวเซียวเขย่าขวดสองสามครั้ง ท่านแม่ ใบชาพวกนี้คงใช้ได้อีกสองครั้ง หากมีคนมาที่บ้านเรา อาจไม่เหลือชาต้อนรับใครอีก ไม่มีชาอย่างนั้นหรือ น่าเสียดาย คราวที่แล้วที่เจ้าขึ้นไปบนภูเขาไม่ได้เก็บใบชามาด้วย ยกเว้นเสียแต่ว่าเจ้าจะเข้าไปในเมืองและหาซื้อมัน เก็บใบชาบนภูเขา ทันใดนั้น ดวงตาของเฉิงเซียวเซียวก็สว่างขึ้นเล็กน้อย ถ้าต้นชาเหล่านั้นถูกย้ายมาอยู่ในมิติของเธอล่ะ เมื่อคิดได้ดังนั้น เฉิงเซียวเซียวรู้สึกตื่นเต้น เธอส่งขวดให้แม่ของเธอและพูดว่า ท่านแม่ ข้าจะขึ้นไปบนภูเขาเพื่อไปเก็บใบชาในวันนี้ ข้าจะเรียกให้เจิ้งหยวนมาช่วยท่านพ่อแทน เมื่อเธอคิดได้ดังนั้น เธอก็รีบออกไปจากบ้าน ดูสิ จะวิ่งไปราวกับเด็กผู้ชายได้อย่างไร นางเฉิงไม่รู้ความคิดของลูกสาว เธอจึงส่ายหัว เมื่อเฉิงเซียวเซียวเดินผ่านป่าไผ่ เธอให้น้องชายและน้องสาวของเธอกลับบ้านเพื่อที่จะช่วยท่านแม่ เธอขึ้นไปบนภูเขาเพียงลำพัง มีต้นชาอยู่ด้านบนของภูเขา เธอเคยได้ยินท่านพ่อท่านแม่ของเธอบอกว่า มันอยู่ตรงปลายทางจุดหมายที่เธอกำลังจะไป ในขณะเดียวกันนั้น โรงเตี๊ยมในเมืองมีเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้น เถ้าแก่เดินไปหลายรอบด้วยความกังวลเขาไม่รู้จริงๆว่าเกิดอะไรขึ้นกับท่านผู้อาวุโสทั้งสอง พวกเขาทั้งสองไม่กลับมาหลังจากออกไปกลางดึก พวกเขาที่ไปไหนอย่างนั้นหรือ แม้ว่าเถ้าแก่จะใช้นิ้วเท้าของเขาคิดก็ยังรู้คำตอบ แต่จากทักษะของพวกเขาแล้ว พวกเขาทำไมยังไม่กลับมา หรือว่าพวกเขาออกจากเมืองชิงอันไปแล้ว เป็นไปไม่ได้ เถ้าแก่จูตอบทันทีทันใด อย่างไรก็ตาม เรื่องราวของครอบครัวเฉิงยังไม่ชัดเจน ดังนั้นพวกเขาก็ไม่สามารถจากไปได้ แล้วเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขากันล่ะ เมื่อพิจารณาว่าหัวหน้าครอบครัวเฉิงมีระดับการบ่มเพาะเพียงผู้ฝึกศิลปะการต่อสู้ แต่พวกเขาไม่น่าจะเป็นคู่มือให้กับผู้เชี่ยวชาญศิลปะการต่อสู้ทั้งสองคนได้ อย่างไรก็ตาม ทำไมพวกเขาไม่กลับมา พวกเขาบาดเจ็บหรือเปล่า หรือตอนนี้พวกเขาซ่อนตัวอยู่ที่ไหนเพื่อรักษาตัว เขาควรทำอย่างไร ต้องไปเยี่ยมเยียนครอบครัวเฉิงอีกครั้งหรือไม่ หรือต้องรอต่อไป ความคิดหลายอย่างสับสนอยู่ในใจของเขา เถ้าแก่จูไม่ได้อยู่ในอารมณ์ที่จะทำธุรกิจ เขามองไปที่ประตูตลอดเวลา และหวังว่าจะเห็นร่างที่คุ้นเคยทั้งสองคนปรากฏตัว ณ ตระกูลหนิง ในที่สุดนายน้อยของตระกูลหนิงก็กลับมา คนที่กลับมายังตระกูลหนิงไม่ได้มีเพียงนายน้อย หนิงหยูซงเท่านั้นยังมีศิษย์อีกสองคนจากสำนักรูปปั้นศักดิ์สิทธิ์กลับมาพร้อมกับเขาทัศนคติของเขาแสดงออกอย่างชัดเจนว่าพวกเขาอยู่ในระดับสูงส่ง ตระกูลหนิงเป็นเพียงสถานที่เล็กๆ การที่พวกเขาติดตามหนิงหยูซงกลับมา เพียงเพราะเขาหาสถานที่พักผ่อนเท่านั้น ผู้เฒ่าหนิงเห็นแก่หน้าหลานชายของเขา เขาจึงไม่สนใจเกี่ยวกับคนรุ่นใหม่ทั้งสองคนว่าเป็นคนดีหรือไม่ดี นอกจากนี้พวกเขายังเป็นแขกของตระกูลหนิงอีกด้วย ผู้เฒ่าหนิงขอให้แม่บ้านทำความสะอาดห้องเพื่อรับรองแขกทั้งสอง จากนั้นท่านหนิงก็เรียกหลานชายของเขาไปพูดคุย ผู้เฒ่าหนิงถามถึงรายละเอียดเกี่ยวกับช่วงเวลาที่หลานของเขาอาศัยอยู่ในสำนักรูปปั้นศักดิ์สิทธิ์หลังจากพูดคุยกับปู่ของตัวเอง ใบหน้าของเขาแสดงออกถึงความชื่นชม ฟังเรื่องราวของหลานชายที่เต็มไปด้วยรอยยิ้ม เขาไม่สามารถทอดถอนหายใจได้ แม้ว่าหลานชายของเขาจะได้เป็นศิษย์ในสำนักรูปปั้นศักดิ์สิทธิ์ แต่ดูเหมือนว่าพวกเขาเป็นเพียงศิษย์ระดับต่ำเท่านั้น ดูเหมือนว่าฐานะของหลานชายต่ำต้อยกว่าคนในรุ่นเดียวกัน ท่านปู่ เหตุใดท่านจึงส่งข้อความหาหลานชายคนนี้ เพื่อให้กลับบ้าน ข้าพบว่าไม่เห็นมีสิ่งใดเกิดขึ้นกับบ้านของเรา ทำไมท่านจึงรีบให้ข้ากลับมา ในเวลานั้น หนิงหยูซงรู้สึกงุนงงจึงสอบถามเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นกับครอบครัวเขาในเวลานี้ เขารีบลาอาจารย์ของเขาและกลับมาที่บ้านอย่างเร่งด่วน โดยไม่คาดคิดเมื่อเขากลับมากลับไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นกับครอบครัวของเขา เพื่อที่จะตอบคำถามนี้ผู้เฒ่านี้มองหลานชายของตัวเองและแสดงรอยยิ้มอย่างอ่อนโยน เขาพูดขึ้นว่า มันเป็นเรื่องที่ดีที่เรียกเจ้ากลับมา ข้าต้องการหาคู่ชีวิตให้กับเจ้า อะไรนะ แต่งงานข้าไม่ต้องการมัน หนิงหยูซงกระโดดขึ้นจากเก้าอี้อย่างแรง ใบหน้าที่หล่อเหลาของเขาเปลี่ยนเป็นสีเขียวสลับสีขาว เขาพูดด้วยความโกรธขึ้นว่า ท่านปู่ ท่านกำลังพูดเรื่องตลกอันใด เหตุใดจึงหาคู่ให้กับข้า ข้าไม่ต้องการผู้หญิงอื่น ข้าต้องหาคนที่ข้ารักด้วยตัวเอง ซงเอ๋อ ผู้เฒ่าหนิงไม่คิดว่าปฏิกิริยาของหลานชายของเขาจะรุนแรงขนาดนี้ เขาขมวดคิ้วและพูดว่า ซงเอ๋อ ไม่ต้องกังวลไป ฟังปู่ก่อน ไม่ฟังข้าจะไม่ฟังท่านปู่ เรื่องนี้ไม่สามารถต่อรองได้ ข้ามีผู้หญิงที่ข้ารักแล้ว และข้าไม่ต้องการอะไรอีก หนิงหยูซงส่งเสียงดัง และมีความดื้อรั้นปรากฏขึ้นในดวงตาของเขา ไร้สาระ ผู้เฒ่าหนิงพยายามสงบสติอารมณ์และมองดูเขาด้วยความขุ่นเคือง สุดท้ายก็ไม่มีใครอยากแต่งงานกับผู้หญิงที่เขาไม่ได้ชอบ ถึงแม้เขาจะเป็นชายชรา แต่เขาก็ผ่านวัยเด็กมาก่อน เขาเข้าใจความรู้สึกของหลานชายดี แต่เขาไม่ต้องการละทิ้งเรื่องของครอบครัวเฉิง ซงเอ๋อนั่งลงก่อน ปู่มีอะไรจะบอกเจ้า บทที่สี่สิบสาม การวางแผน ท่านปู่มันเป็นความจริงอย่างนั้นหรือ ตาของหนิงหยูซงเบิกกว้างอย่างไม่น่าเชื่อ เขาไม่คิดว่าจะเจอน้ำพุวิญญาณในสถานที่กันดารแบบนี้ แม้แต่สำนักรูปปั้นศักดิ์สิทธิ์ของเขาก็ไม่มีน้ำพุจิตวิญญาณ แต่ชาวบ้านชนบทแห่งนี้กลับมีน้ำพุแห่งจิตวิญญาณ มันทำให้จิตใจของเขากระสับกระส่าย ผู้เฒ่าหนิงพยักหน้าและพูดว่า ใช่แล้วมันเป็นความจริง เกาหยางไปที่ครอบครัวเฉิงและเห็นมาด้วยตาตัวเอง เขายังได้ดื่มน้ำพุจิตวิญญาณอีกด้วย จากนั้นเขาจึงกลับมารายงาน เยี่ยม หนิงหยูซงปรบมือใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความตื่นเต้น ท่านปู่เอาเงินจำนวนหนึ่งไปซื้อที่ดินของครอบครัวเฉิงซะ จากนั้นมันจะกลายเป็นของตระกูลหนิงเรา และข้าจะรายงานไปที่ท่านอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องนี้ ในเวลานั้นคนในสำนักจะได้จดจำข้าได้ดียิ่งขึ้นในฐานะที่มีน้ำพุจิตวิญญาณ ต่อไปคงไม่มีใครกล้าดูถูกข้าอีกแล้ว เป็นเรื่องถูกต้องที่ข้ารีบกลับมาบ้าน นี่ เมื่อมองเห็นหลานชายที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้น ผู้เฒ่าหนิงรู้สึกอาย ทำไมเขาไม่คิดว่าหลานชายของเขากำลังวางแผนที่จะซื้อน้ำพุวิญญาณของคนอื่น พวกเขาไม่ใช่คนโง่ พวกเขาจะขายสมบัติของตัวเองได้อย่างไร นอกจากนี้พวกเขายังไม่เต็มใจที่จะขายสัตว์วิญญาณให้อีกด้วย ท่านปู่มีอะไรผิดปกติอย่างนั้นหรือ เมื่อเห็นท่าทีและใบหน้าของปู่ หนิงหยูซงตระหนักได้ถึงบางอย่าง เขาจึงถามว่าท่านปู่คนของครอบครัวเฉิงไม่เต็มใจใช่หรือไม่ ใช่แล้ว ผู้เฒ่าหนิงส่ายหัวอย่างไร้ประโยชน์และเล่าเรื่องราวของครอบครัวเฉิง และตอนนี้พวกเขายังไม่เต็มใจที่จะขายสิ่งใดเลย ครอบครัวเฉิงไม่ใช่ชาวบ้านดั้งเดิมของหมู่บ้านต้นไม้ อีกทั้งหัวหน้าครอบครัวเฉิงเป็นถึงผู้ฝึกศิลปะการต่อสู้อย่างนั้นหรือ ข่าวนี้หนิงหยูซงตระหนักได้ว่าอีกฝ่ายไม่ใช่คนโง่ที่ไม่เข้าใจอะไรเลย เห็นได้ชัดว่าพวกเขาไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะจัดการ อย่างไรก็ตามเมื่อเขาคิดถึงน้ำพุจิตวิญญาณ หัวใจของเขารู้สึกตื่นเต้น ความโลภปรากฏอยู่ในสายตาของเขา ความคิดของเขาพุ่งทะลุผ่านจิตใจ อีกสักครู่หนึ่งต่อมา ดวงตาของเขาก็เป็นประกายและดุร้ายจากนั้นพูดว่า ท่านปู่ เราจะให้ราคาพวกเขาอย่างสูง หากคนของครอบครัวเฉิงยังไม่สนใจ ก็อย่าโทษที่พวกเราใช้ความรุนแรง ซงเอ๋อเจ้า เมื่อได้ยินคำพูดของหนิงหยูซง มันเป็นเรื่องยากที่ผู้เฒ่าหนิงจะยอมรับ ตระกูลหนิงนั้นมีชื่อเสียงในเมืองเล็กๆแห่งนี้ พวกเขาไม่เคยทำสิ่งเลวร้ายให้เสื่อมเสียชื่อเสียง ดังนั้นคำแนะนำของหนิงหยูซงทำให้ผู้เฒ่าหนิงยากจะตัดสินใจ ท่านปู่นี่มันคือสมบัติธรรมชาติ นอกจากนี้เราแม้ไม่ช่วงชิงมันมาก็ใช่ว่าคนอื่นจะไม่ค้นพบมัน พวกเขาจะเอามันไป และมันจะสายเกินไปสำหรับพวกเรา นอกจากนี้ไม่มีคำพูดใดที่เรียกว่าสุภาพบุรุษที่แท้จริง หากท่านต้องการสิ่งใดก็เป็นเรื่องปกติจำเป็น จะต้องใช้วิธีบางอย่าง ท่านปู่ ท่านไม่ควรกังวลเรื่องเหล่านี้ อย่างน้อยท่านก็ไม่คิดทำผิดกับตัวเอง หนิงหยูซงรู้นิสัยของท่านปู่ของเขาเป็นอย่างดี ก่อนหน้านี้เขาเองก็ไม่ได้มีนิสัยเช่นนี้เช่นกัน ตั้งแต่ที่เขาเข้าไปยังสำนักรูปปั้นศักดิ์สิทธิ์และอาศัยอยู่ในสภาพแวดล้อมเหล่านั้น ทำให้เขารู้ว่ามีเพียงแค่ความแข็งแกร่งของตัวเองเท่านั้น ที่มีความสำคัญที่สุด คนอื่นจะไม่มีทางมองเราเป็นสุภาพบุรุษ ตรงกันข้ามพวกเขาจะยิ่งรังแกคนอื่นมากกว่า ในขณะที่เขาใช้ชีวิตอยู่ในสำนักมานานกว่าหนึ่งปี นิสัยที่เรียบง่ายของหนิงหยูซงได้เปลี่ยนไป และเรียนรู้วิธีที่จะยึดของคนอื่นมาเป็นของตัวเองอย่างปกติ แต่ว่า ท่านปู่เรื่องนี้ข้าจะจัดการเอง ข้าจะไปเรียกศิษย์พี่ทั้งสองคนมา หนิงหยูซงขัดจังหวะการพูดของปู่ของเขาอย่างอดทน เขาลุกขึ้นและเดินออกไปข้างนอก เฮ้อ สาวบ้านนอกคิดจะแต่งงานกับนายน้อยเช่นเรา ตลกสิ้นดี เมื่อผู้เฒ่าหนิงได้ยินหลานชายของเขาพูดกับตัวเอง เขาขมวดคิ้วแน่นและอ้าปากค้าง เขาต้องการพูดอะไรบางอย่าง เขาไม่ได้พูดออกมา เฉิงเซี่ยวเซี่ยวขึ้นไปบนเขาในที่สุดเธอก็เห็นต้นชามากกว่าหนึ่งโหล แม้ว่าไม่ได้เป็นฉากที่เต็มไปด้วยสีเขียว แต่มีกิ่งไม้จำนวนมาก ลำต้นของต้นชาทอดยาวไปทุกทิศทาง ใบเป็นรูปไข่ขนาดสองใบหนาแน่น ลำต้นมันวาวราวกับจะมีน้ำมันไหลออกมาบนยอดของต้นชา ปกคลุมไปด้วยใบสีเขียว ใบรูปไข่มีขอบหยักพวกมันเหมือนเด็กทารกที่ละเอียดอ่อนราวกับรอให้หญิงสาวมาเลือก คาเมเลียเป็นต้นไม้ยืนต้นที่เขียวชอุ่มตลอดทั้งปี และคาเมเลียยังเป็นพืชตระกูลชาอยู่ในสภาพอากาศที่อบอุ่น และทนแสง เหมาะสำหรับการเจริญเติบโตที่มีแสงกระจาย สามารถเห็นพวกมันตั้งแต่ต้นอ่อนจนต้นแก่ เฉิงเซี่ยวเซี่ยวรู้ดีว่าสามารถเก็บเกี่ยวพวกมันเป็นสองฤดู เป็นฤดูใบไม้ผลิและฤดูใบไม้ร่วง ชาที่เก็บได้ในฤดูใบไม้ผลิจะเรียกว่าชาฤดูใบไม้ผลิ ชาที่เก็บในฤดูใบไม้ร่วงจะเรียกว่าชาฤดูใบไม้ร่วง ต้นชาถูกปลูกเป็นปริมาณมากในรุ่นต่อๆมา อย่างไรก็ตามผู้คนในยุคนี้อาศัยอยู่บนภูเขาเพื่อที่จะเก็บใบชาที่หายาก นี้จึงค่อนข้างมีคุณค่ามาก เฉิงเซี่ยวเซี่ยวยืนอยู่ข้างต้นชาหลายต้น และถามเพื่อนตัวน้อยของเธอว่า หยูเฮงถ้าเราปลูกต้นชาเราทั้งหมดนี้ไว้ในมิติเราจะสามารถทำให้มันออกใบตลอดปีได้หรือไม่ คุณหนูเราลองมาปลูกดีหรือไม่ ถ้าคิดว่ามันสามารถเก็บเกี่ยวได้ตลอดปี คุณหนูจะสามารถดื่มชามากเท่าไหร่ก็ได้ที่ต้องการ ใช่แล้วนี่เป็นสิ่งที่ดี เรายังสามารถขายมันได้อีกด้วย คุณหนู ต้นชาที่ปลูกในมิติมันจะแตกต่างจากชาที่อยู่ด้านนอก เพราะชาเหล่านี้จะมีคุณสมบัติทางจิตวิญญาณ คุณหนูสามารถขายมันได้ในราคาสูง เยี่ยม เฉิงเซี่ยวเซี่ยวพยักหน้าและยิ้มพูดว่า หยูเฮงรีบย้ายมันเข้าไปมิติเร็ว แล้วไปดูสถานที่อื่นๆว่ายังมีชาชนิดอื่นที่ดีกว่านี้หรือไม่ ตกลง หยูเฮงส่งสัญญาณโดยโบกมือ เมื่อต้นชาไม่กี่ต้นต่อหน้าของเธอก็หายไปราวกับไม่เคยมีต้นชาอยู่ในบริเวณนั้นมาก่อน หลังจากที่เก็บต้นชาไปแล้ว ในขณะนี้มันยังอยู่ในช่วงกลางวัน เธอจึงมองหาต้นชาต่อไป กลับมาที่ครอบครัวเฉิง เฉิงไปหยวนได้เชิญชาวบ้านมาสี่คน พวกเขาเรียงแถวกันเพื่อตักน้ำจากบ่อทีละคน จากนั้นพวกเขาทำทางน้ำไปยังป่าไผ่ พวกเขาเทน้ำทั้งหมดลงไปในรากไผ่ทีละถัง มันทำให้พวกเขายุ่งมาก แม้ชาวบ้านจะไม่รู้ว่าทำไมครอบครัวเฉิงถึงทำเช่นนี้ แต่พวกเขาก็ยินดีจะทำ เนื่องจากพวกเขาได้รับข้าวหนึ่งกิโลเป็นรางวัลสำหรับทำงานหนึ่งวัน พวกเขาจึงเต็มใจทำงานไม่ว่าเหตุผลใดก็ตาม ป่าไผ่นั้นมีชีวิตชีวามากขึ้น แต่มีสองคนที่ติดอยู่ในป่าไผ่กำลังรู้สึกว่าชีวิตนี้แย่กว่าความตาย ในตอนกลางคืนเขาไม่สามารถมองเห็นสภาพแวดล้อมได้ แต่หลังจากรุ่งเช้าเมื่อพวกเขาเห็นสถานการณ์ พวกเขาก็รู้สึกเสียใจอยู่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ประโยคแรกที่ผู้อาวุโสหลินพูดเต็มไปด้วยความสั่นเครือด้วยความกลัวว่าควรทำอย่างไรดี ก็จบลงไปอีกแล้วนะคะสำหรับสาวน้อยปลูกผักในบทที่ สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบสาม ค่ะ ขอบคุณทุกแรงใจนะคะ ขอบคุณทุก Subscribe ทุกไลค์นะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ